วันนี้เป็นวันแรกที่ได้โอกาสมาเก็บภาพ ไร่นาป่าแฝกลาดหลุมแก้วนะครับ ตอนที่ฝนตกนะครับ ก็ชมบรรยากาศฝนตกปรอยๆนะครับ แล้ววันนี้ได้ปล่อยปลาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้ฝนหยุดเนี่ย ก็จะได้ให้อาหารปลาครับ ต้นไม้ก็น่าจะสดชื่นนะครับ ต้นใหญ่สุดข้างหลังก็คือกันเกลานะครับ ต้นกลางคือชงโคนะครับ และริมฝั่งนี้ก็คือแคนานะครับ อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ได้ตัดแฝกก็กำลังแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้คือผักบุ้งที่เมื่อวันอาทิตย์ได้ ดึงไป แล้วก็ไปคลุมต้นไม้ต้นใหญ่ที่ปลูกตรงนั้นนะครับ เป็นไม้ล้อม สภาพบรรยากาศนะครับ และที่เห็นเด่นชัดที่สุดน่าจะเป็นปอเทืองครับ ดอกสีเหลืองๆนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่เป็นร่องน้ำเขตแดนที่เขาผันน้ำเพื่อจะมาทำนานะครับ นี่คือมุมกว้างถ่ายไปหน้าถนนใหญ่นะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเห็นปอเทืองที่ น่าจะ โดนน้ำนะครับ ชื้นแฉะนะครับ คง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่สูงนะครับ ก็ยังติดดอก พอได้เก็บเมล็ดทำพันธุ์นะครับ แล้วก็บัวสีนะครับ บัวสองสีนะครับ บรรยากาศนะครับ ให้ดูหลังจาก ขณะที่ฝนตกนะครับ อ่า ให้ดูแฝกนะครับ ที่ตัด ตัดแล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ต้นหม่อนนะครับที่ปลูก ให้ดูลูก ให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ดูต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นกันเกลานะครับ เป็นไม้ล้อม ครับ นี่เป็น ชงโคนะครับ น่าจะเป็นชงโคฮอลแลนด์นะครับ ตรงนี้เป็นดินขุดมาจากเป็นน่าจะเป็นดินดินเหนียวค่อนข้างจะปลูกอะไรยากนะครับ สังเกตไม้พยุง แตกนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ยางนาก็ แทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ส่วนต้นกล้วยที่เพื่อนวินได้มาปลูกก็เริ่ม แทงใบขึ้นมาแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ สวนที่ปลูกขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าส่วนต้นนี้ ต้นแดงนะครับ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้คือประดู่นะครับ นี่ลำไยนะครับ ลองกองนะครับ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ส่วนนี้ก็ขนุนนะครับ ส่วนนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับเพิ่งปลูก บรรยากาศฝนก็ตกปล่อยๆประมาณนี้นะครับ
มันน่าจะอยู่ตรงบัวนี่มั้งเนี่ยบัวตรงเนี้ย